สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกท่านค่ะมื้อนี้เนาะค่ะแม่หมูจะพาพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมเนาะค่ะมารับชมตองวดปู่สามแปดเนาะค่ะงวดที่ผ่านมาเนาะค่ะ ปู่เน้นให้โค้งสุดท้ายห้าศูนย์ศูนย์ห้าเข่าเต็มเต็มๆเลยเนาะค่ะงวดนี้เราก็มาติดตามกันอีกเนาะค่ะว่า ปู่จะมีแนวทางให้เป็นตัวใดเนาะค่ะ ในงวดวันที่ 16 ธันวาคม พศ 2565 เข้าไปรับชมรับฟังพร้อม ๆ กันค่ะ
อ่า
กราบนมัสการเจ้าค่ะปู่
เออเจริญพร
อันนี้ชุดบนมาปู
ค่ะ
สุดบนบ่ทันแล้วดอกไปปูเฮ็ดไว้ชื่อพัฒนานี่
อ่า ชุดบนท่านได้แล้ว
นี่10หน่วยคือเก่าน่ะคือกัน
สิบหน่วยนี่ชุดบน
นี่นี่ก็นี่06 06ขึ้นมานี่
ครับ อันนี้ศูนย์หามนะปูชุดบน
เออนี่ 05นี่
ศูนย์ห้าครับ
ค่ะ
อ่า
05
เอาให้ปู
นี่นี่ตัวใต้เขียนไว้เบิ่งรถประกบเอาซะก่อนปูท่านเฮ็ด
อ่า นี่ก็ให้ FC เพิ่นเบิ่งน้ำเนาะปูเนาะงวดที่ปูให้ อ่า
เออ
เช้าวันที่สิบหกนี่ครับเสาร์วันที่สิบหกที่ปูให้ให้ปูให้เน้นหาศูนย์ศูนย์หานะครับแล้วก็ปูย้ำนะครับเนาะชุดบนหกห้าศูนย์ครับตัวว่าให้เน้นทางนี้
นี่นี่ตัวนี้ก็มาศูนย์ถึงศูนย์ห้านี่
ครับ อ๋อห้า
ค่ะ
เขาศูนย์
ศูนย์
นี่หลักสิบมันศูนย์
ครับ อืม
นี่ห้าก้อนไม่ออมกันแปดเก้า
ครับปู
ศูนย์ห้านี่หลักสิบ
ครับ ชุดบนนี่เฮ็ดไว้แต่ว่ายังท่านได้แล้วเนาะปู
บ่ท่านเลย
ครับ
เดี๋ยวจะล้างเลย
ล่างสอ่าได้แล้วเนาะปูเนาะ
ล้างได้แล้วเลย
ล่างได้แล้วครับพี่น้องงวดที่ผ่านมานี่หลุดได้ปูเนาะหลักสิบล่างปู
เออนั่นแหละมันมันบันต้องว่ามาเขา
อ่า
บัดนี้หลักสิบมันมีห้าเจ็ดศูนย์เด้อ
ครับ
ห้าเจ็ดศูนย์
ห้าเจ็ดศูนย์นะปู
เออหลักสิบหมดต้องมามา
ครับผม
ต้องมา
เดี๋ยวเบิ่งชุดล่างน้ำปูครับพี่น้อง ปูว่าชุดล่างครับ ได้ตองงวดแล้ว
เดี๋ยวแล้วเห็นแล้วแล้วเด้อแล้วแล้วแล้วยังแต่บน
ครับเด็กเด่นลูกสาวปูจากกรุงเทพนี่ก็แม่นเนาะปูเนาะอ่า
โอ้โอ้มันว่าหายังว่าหามันว่าเอาหาเด้อก็ยังว่าอยู่หกมันบ่บ่มั่นใจหกหามาบ่นยังว่า
เดี๋ยวรอว่า รอว่า ครับ ครับ อืม ครับปู
หามาบ่น
ครับ
โอ้แน่นอนแม่นไผคือเว้าคือยังจักก่อน
แม่นปู
ค่ะ
FC เพิ่นเพิ่นบอกมาครับเพิ่นว่า
ฮะ มานี่ตัว
สองงวดแล้วที่ปูเพิ่นบอกเลขเด่นของลูกสาวปู
นั่นแล้วนั่นแล้วยังว่า
ครับ
ก็ยังหูจักก่อนแล้วบัดขึ้นว่าตัวตัวนี้มันมาบ่นซะตัวนี้เพิ่นมันก็มีศูนย์คือเก่าแล้วบัดนี้
ครับปู อืม
นี่ศูนย์ห้านี่เพิ่นมาบ่นนำโอ้ทั้งบนทั้งล่างเลยบัดตัวนี้
ครับปู เอามาเบิ่งหน่อยปู
นะ
เอามาเบิ่งพี่นะครับ
อืม
โอ้ท่านเฮ็ดดอกนี่
เอาอันนี้ของงวดที่แล้วได้หารมาปู
นี่ นี่นี่แหละนี่
ได้หา
นี่
มาห้าศูนย์นะปูเนาะ
นี่ นี่ศูนย์ห้า
ครับ
นี่เด้
อืม
มันทั้งบนทั้งล่างเลย
ครับผม
นี่ตัวนั้น
เอา เดี๋ยวรอเบิ่ง
เห็นไหม
ส้นหาบ่ปู
งวดนี้บ่ค่ะปู่ชนหา
แม่น
อืม
ห้าสองห้าสาม
ค่ะ ห้าสองห้าสามเนาะค่ะ
เจ็ดเนี่ยเจ็ดสองเจ็ดสามห้าสองห้าสาม
ครับ
ศูนย์สองศูนย์สาม
ค่ะ
นี่เท่านั้นแหละอยู่บน
ครับปู
อืมค่ะ
เลขบนหรือเลขล่างปูเลขล่างบ่
โอ้เหล็กล่างไม่ใช่
ครับเลขล่าง
ล่างอย่างเดียวเนาะค่ะ
ลืมเข้า ล่างอย่างเดียวได้
ชนที่หาที่ปู
ห้าสองตัวเด่นมัน
ครับ
ห้าสองห้าสามเจ็ดสองเจ็ดสามศูนย์สองศูนย์สาม
ครับห้าสองห้าสามเจ็ดสองเจ็ดสาม
ค่ะ
เออนั่นแหละ
ศูนย์สองศูนย์สาม
เออ
ครับ
วันนี้ให้หกคู่ป่ะค่ะปู
เออหกคู่
ค่ะ
อ่าเดี๋ยวท่านผู้ชม เดี๋ยวจะรอเบิ่งสูตรน้ำปู
สองห้าเจ็ดศูนย์หลักที่มันห้าเจ็ดศูนย์
อ่า อันนี้รักหน่วยบ่ปู
เออ นี่เดี๋ยวหันนี่ดิแปด
ครับ
ศูนย์แปดอ่ะ
ครับผม
นี่
อ่า
หลักหน่วยมันเนี่ยซุ่มเอาซุ่มนี่หลักสิบ
หลักหน่วย ครับ
สี่บ่เอาก็ได้มัน มันบ่มาสี่คือหกก็หันละ
ครับ
ตัวหกบ่มาหันกับที่งวดนี้กับที่ว่าว่า
หลักหน่วยนี่คือสองกับสามมปู
เอาเท่านั้นสองกับสามกับที่ที่บ่มา
ล่างสองกับสาม ครับผม
คือหกว่าหันละผู้ว่าบ่มีหก
ครับ
ยังเอาไป
อืม
หกบ่มีมันบัญชีบ่มี
ครับ ชุดหกโตนเออปูเฮ็ดยังครับผม
ยังอยู่ยังยังเฉลี่ยนี่ตะตัวนี้ละก่อนหมู่
อ่า ตัวนี้ก้อนบปูครับหลักหน่วยสองกับสามหลักสิบห้าเจ็ดศูนย์
นี่มันส่วนหาเนี่ยนี่
อ๋อ นี่ปอปู
ส่วนส่วนหา
ครับ
ห้า
อืม
ห้าเจ็ดศูนย์ส่วนส่วนที่หา
ครับปู ในใช้ปูครับเบิ้งหน่อยครับผม ชุดเออ๋อ นี่ปอปู
ห้าเจ็ดศูนย์
ครับผม
นี่ก็ห้าหกศูนย์มันส่วนศูนย์อืมกับศูนย์นี่แหละ
อ่ามันชนกัน ครับผม
มีเท่านั้นละ
อืม ครับ
ว่าห้าสองห้า
อืม
ใครรักหน่วยมันกับกับศูนย์กับเจ็ดอยู่เนี่ยเยี่ยมกัน
ครับ
ศูนย์สองศูนย์สามนี่นี่นี่มาศูนย์ชนกัน
อืม ศูนย์กับส้นกัน
เออนี่แหละ
ครับ
กับหานตัวเย็น
หากับส้นกัน
เออ
ค่ะปู
นั่นแหละมีเท่านั้นแหละ
ครับคือเอาหลักสิบของปูปูให้หลักสิบมากครับท่านผู้ชม
นั่นละ
ห้าเจ็ดศูนย์หลักสิบล่าง
นั่น เอาสองกับสาม
หลักหน่วยจับสองกับสามใส่บ่ปู
ส่วนเออมีเท่านี้
ครับหลักหน่วยสองกับสาม
เด่นคือหาสองตัวเดียว
ครับผม
ค่ะปู
อืม ครับท่านผู้ชม ปูว่าห้าสองห้าสามบ่ปู
ห้าสองห้าสอง
เจ็ดสองเจ็ดสาม
อ่า
ศูนย์สองศูนย์สาม
เออนับคือเจ็ดโอหาสองร่องหาสอง
ครับ เน้นนี่บ่ปู
เออมักกหมูแห้งมันเข้าตัวนี้
ครับผม
อืม
อื ม
คันไผมักศูนย์ก็ศูนย์สอง
ครับปู
มากันว่ามาดูศูนย์
เอาปูมันจะบ่มาน้ำกันหมดนี่ครับห้าเจ็ดเจ็ดห้าเจ็ดหรือเจ็ดศูนย์นี่ล่างนี่ปู
มา มามาอยู่
มีสิทธิ์มาได้บ่ปู
อืม
ครับผม
มาได้ นี่
อืม
มันยังเอาจับหลักหน่วยซุ่มนี่เราใส่ก็สิจับ
ครับปู
ค่ะ
อืมก็สิว่ามัน
อืม ครับ
มาได้อยู่ไผมักใส่ก็เอาใส่ก็ได้
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าปูมักหาสองโดดตัวเดียวเลยหมดนี่
มาขาสองเลยบ่ปู
เออ
ล่าง
หลัง
เน้นที่ห้าสองครับท่านผู้ชม นี่ครับ
ปิดไปที่เดียวจะจงเอามา
ปูวงเน้นต่องวด
ค่ะปู
เนาะปูเนาะครับ ชุดบนนี่ได้เลยมาปู
คือบนมีมีแต่อัน
มิตรลัก
ทุกวันน่ะบ่เออเฮ็ดแต่เท่านี้ทุกวันบ่ทันได้
อ่า ครับท่านได้จับให้
เออ10หน่วยนี่นี่เด้
สิบหน่วยบน
นี่ได้ศูนย์หามหั่น
ครับ
10หน่วย นี่ก็06 06นี่เด้มัน
ครับ
นี่งวดนี่
สิบหน่วยบนบนสิบนี่คือสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
เออ เออ
หน่วยเก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่แต่ยังยังท่านได้จับให้บ่ปู
เออ บ่บ่ท่านจับ
ยังท่านได้จับให้ชุดบนครับ
มาบ่ทันแล้ว
ค่ะ
อืม
ร้อยก่อนเนาะค่ะ ปู
เออรอสักก่อน
เมื่อใดค่ะปูจังสิจับให้ค่ะ
บ่เกิน2-3มื้อแล้ว
ครับปู
ค่ะ
อ่า
ค่ะร้อยจากสองสาม
หาใส่ให้มันได้
ปู
มือเนาะค่ะ
สิบล่างงวดนี้จะลุดบ่สิบล่างงวดนี้มั่นใจบ่ปู
ปูบอกแล้วเนาะค่ะท่านผู้ชม
มันใจแล้วบ่
มั่นใจเล่นบ่ปู
บ่มันต้องกลับมาบ่
อ่า
ต้องกลับมา
มันหลุดแล้วมันต้องกลับมาบ่ปู
เอองวดเดียวเท่านั้นผิดทีเดียวเท่านั้นงวด
นี่ครับ ครับปู
จะมี 10กว่างวดแล้วผิดทีเดียวนี่
ครับ นี่ครับท่านผู้ชม ปูสามแปดนะครับเนาะชุดล่างครับ
คือก่อน
รอแต่ให้ปูฟันให้ปู
ค่ะ แคปหน้าจอเนาะค่ะในทางของปูสามแปดเนาะค่ะงวดวันที่สิบหกธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนาะค่ะ ปูปล่อยให้ตองงวดแล้วเนาะค่ะสิบล่างเนาะค่ะห้าเจ็ดศูนย์เนาะค่ะ หน่วยปูวาสองกับสามเนาะค่ะ จับคู่ให้ห้าสองห้าสามเจ็ดสองเจ็ดสามศูนย์สองศูนย์สามปูวาเน้นที่ห้าสองเนาะค่ะ ค่ะ พิจารณาเบิ่งเพื่อเป็นแนวทางเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะค่ะแม่หมูก็ฝากไว้มีเพียงเท่านี้เนาะค่ะขอให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดีรวยๆเฮงๆกันสุขุสุขคนนะคะพบกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ สวัสดีค่ะ